สวัสดีค่ะ ชาวบลิงทุกท่านนะคะ วันนี้ถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งเลยนะคะ วันที่ 22 มีนาคม พุทธศักราช 2565 วันนี้ลิซ่าได้เดินทางกลับมาถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นจากคณะเจ้าหน้าที่ที่มาดูแลน้องลิซ่ารวมถึงแฟนคลับมากมายที่กรี๊ดกันเต็มสนามบินเลยค่ะ และที่ขาดไม่ได้แอดขอขอบคุณภาพสวยๆจากเจ้าของภาพทุกท่านเลยนะคะ ที่ทำให้แอดได้มีโอกาสได้ทำคลิปดีๆคลิปนี้นะคะ แอดละแอบอิจฉาคนที่มีโอกาสได้ไปต้อนรับลิซ่าถึงสนามบินจริงๆเลยค่ะ ถือว่าเป็นโชคดีของทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าลิซ่าเป็นผู้ที่นับได้ว่าน่ารักมากๆค่ะ ไม่ว่าจะมองมุมไหนทำกิจกรรมอะไร เธอช่างดูน่ารักสดใส และเป็นกำลังใจดีๆให้กับชาวบลิงทุกคนก็ว่าได้นะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องลิซ่านะคะ ขอให้แฟนคลับของลิซ่าทุกคนโชคดีเช่นกันนะคะ